สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้ผมอยู่บนรถ Honda CRV Gen ห้า นะครับ มาติดกล้องบันทึกหน้านะ เนี่ยครับ กล้องบันทึกหน้ายี่ห้อ thinkware นะ อันนี้รุ่น T เจ็ดร้อย ออนไลน์ได้นะครับ สามารถดูตอนรถวิ่งได้นะ แต่ว่าเราต้องหาซิมมาใส่ให้เขานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าเราจะใช้งานตัวกล้องเนี้ยเราจะใช้งานได้ยังไงนะครับ ผมเคยเล่นตัว คิว แปดร้อย ไปไปแล้วนะ เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันนิดนึง เราโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เนี่ยแอปพลิเคชันของสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า thinkware Camlink นะครับ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการเกาะ Wi-Fi นะครับ เกาะ Wi-Fi ของตัวกล้องนะ ก่อนอื่นเนี่ยตัวกล้องเนี่ยตอนนี้เขายังเขายังไม่ได้ปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ ไฟ Wi-Fi สีเขียวเนี่ยมันยังดับอยู่นะ ให้เรากดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi เนี่ย นี่นะ
ที่สมาร์ทโฟนของคุณ เชื่อมต่อเครือข่าย ไวไฟ ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย thinkware
เห็นไหม ไฟเขาก็พริบขึ้นมาแล้ว เราใช้โทรศัพท์เนี่ยหา อย่างนี้ ผมก็กดอันนี้ก่อนนะ ต่อไป นี่ Wi-Fi หา Wi-Fi ชื่อว่า thinkware นะนี่ อันนี้ อ่า ผมเคยต่อไปทีละ เขาเลยจำค่าอยู่นะ นี่ ทีนี้เราก็กลับมาที่แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวนะ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
อ่ะมาละ มาละ อันนี้ เราจะ เราสามารถดูได้โดยการกด Live View นะครับ เราก็จะดูกล้องได้เลยนะ นี่นะ ผมนอนโทรศัพท์นะ นี่ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราดู อันนี้ อันนี้ดูด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหลังเราก็กดตัว R ข้างบน เราก็จะสามารถดูด้านหลังได้นะ ทีนี้เราอยากจะดูไฟล์ย้อนหลังทำยังไง อย่างนี้ กดกลับครับ แล้วก็รายชื่อไฟล์ นี่นะ แล้วก็เราจะมีไฟล์ต่อเนื่อง ไฟล์ขณะจอดรถเห็นไหมนี่มีแค่เหตุการณ์ขณะจอดรถด้วย อันเนี้ยลูกค้าเขาต้องการอย่างนี้เลยนะ แบบว่าตอนจอดรถแล้วดูดูภาพตอนจอดรถเนี่ย เห็นไหม ทั้งหมด อ่ะ ไหนดูซิ นี่ ดูได้ ดูย้อนหลังได้เลย เนี่ย มันบันทึกตลอดนะครับ มันบันทึกจน แบตเตอรี่อ่ะ ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า อะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะไม่บันทึกแล้ว ตอนจอดรถอะนะ คือเขาก็ต้อง เขาก็ป้องกันไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ รถสตาร์ทไม่ได้นะ ถ้ามันยังบันทึกต่อเนื่องนะ แล้วก็ อันเนี้ย จะพูดอะไรวะ อ๋อ กล้อง กล้องยี่ห้อเนี้ยนะครับ ไอ้ยี่ห้อ Thinkware เนี่ยนะ ที่ผมขายเนี่ยนะ คือเขาไม่มี เขาไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ในตัวเขาจะเป็น capacitor นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกล้องระเบิดนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะ อันนี้เป็นรุ่น T เจ็ดร้อย นะ อย่างที่บอกว่าออนไลน์ได้ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอดีว่ารอพี่เจ้าของรถเขาเอาซิมมานะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองระบบออนไลน์ให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะ แล้วมันดูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับตัว คิว แปดร้อย นะครับ แต่ว่าไม่ต้องมาแชร์อินเทอร์เน็ตให้มันเยอะแยะละ มันใส่ซิมเข้าไปแล้ว แล้วเราก็สามารถดูออนไลน์เครื่องไหนก็ได้ ไม่ต้องมาแชร์อินเทอร์เน็ต ไม่ต้องอะไรเนาะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ